หวัดดี เราคือมูลฝอย และนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเป็น พลังงานสะอาดสุดเท่ ที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากแหล่งกำเนิดโรงงานไฟฟ้าพลังงานฟอสซิล แต่ก่อนที่เราจะเป็นแบบนั้นได้ เราต้องถูกมนุษย์แยกให้ถูกที่ถูกทางซะก่อน จะโดนพาไปไหนเนี่ย หรือว่า หรือว่า เราจะถูกทิ้งเป็นขยะทับถม จนเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทน ลอยขึ้นไปสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ มีการกักเก็บความร้อนภายในที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบให้เกิดภาวะโลกรวนหรือ Climate Change ถ้าเป็นแบบนั้น ฉันก็ไร้ประโยชน์นะสิ อ้า ว้าว นี่มัน โรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชน เส้นทางแห่งการเป็นพลังงานสะอาดของเรานี่นา แต่การที่เราจะไปเป็นพลังงานสะอาดได้ เราจะต้องผ่านกระบวนการ Refuse Derive Fuel หรือเรียกสั้นๆว่า อาร์ ดี เอฟ จากนั้นเราต้องถูกพาเข้าตะแกรงคัดแยกขยะแบบหมุน เพื่อนำชิ้นส่วนที่ไม่สามารถใช้งานได้ออกไป ขยะส่วนที่ใช้ได้จะถูกส่งต่อเข้าสู่เตาเผาที่มีอุณหภูมิสูง เพื่อสร้างความร้อน ส่งต่อความร้อนที่ได้ไปต้มน้ำ เพื่อทำให้เกิดไอน้ำ ผลักตัวกังหันให้หมุน จนเกิดการสร้างกระแสไฟฟ้า ออกมาเป็นพลังงานสะอาดยังไงล่ะ พลังงานที่ได้จะถูกหมุนเวียนไปใช้ภายในโรงงาน และขายคืนให้กับการไฟฟ้า และบางส่วนจะถูกแบ่งไปใช้ภายในชุมชน ว้าว เราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย แต่จะดีกว่านี้ ถ้าหากทุกคนช่วยกันแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ลดการสร้างขยะที่เป็นปัจจัยหนึ่งของการเกิดภาวะโลกรวน จากขยะที่ไร้ค่า ร่วมกันทำให้มีคุณค่า Clean Energy for Life Climate Change Climate Change